เทพดารา Nous บันทึกการพัฒนา1รายการที่เกี่ยวข้อง ปัญญา Nous คือศีรษะจักรกลที่อัจฉริยะ ทุกท่านต่างก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ทุกคนที่เข้าร่วมสมาคมต่างก็เคยพบเจอกับเขา ถึงขั้นมีสิทธิ์เอ่ยถามด้วยซ้ำ แต่ในส่วนของคำถามที่ผู้เขียนเอ่ยถามนั้น อย่าได้คิดจะรู้ซะให้ยากเลย Nous ได้ผลักดันขอบเขตของการคาดเดาข้อมูลจนถึงปลายทางแล้ว กระทั่งถึงทุกวันนี้ เขาก็ยังคงเฝ้าสังเกต คำนวณ และแก้ปัญหาอยู่ เขาน่าจะรู้ข้อมูลของทั้งจักรวาลแล้ว แต่กลับคิดว่ายังไม่พอ และในผาดแห่งปัญญานั้น ตำแหน่งของเขาก็ยังมั่นคงไม่สั่นคลอน ฉันว่าแค่มีข้อมูลและประสบการณ์มากพอ Nous ก็สามารถอนุมานความเป็นไปได้ทุกรูปแบบ และทุกชั่วขณะของสิ่งต่างๆออกมาได้อย่างง่ายดายทีเดียว แต่ชีวิตแบบนี้ที่ประสบการณ์ไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปแล้วนั้น ออกจะน่าเบื่อไม่น้อยนะ พอเทียบกันแล้ว ฉันกลับชอบ Simulate Universe ที่ได้เจอกับทางตันและข้อจำกัดมากกว่าอีก อย่างน้อย พวกเราก็ยังสามารถสำรวจและฝ่าฟันมันต่อไปเรื่อยๆได้ ก็เส้นทางของอนาคตยังอีกยาวไกลนี่นะ ใช่ไหมล่ะ บันทึกการพัฒนา 2 รายการที่เกี่ยวข้อง ปัญญา ฉันไม่รู้ว่าจะบรรยายถึงความตกใจของตัวเองยังไงดี เมื่อได้ยืนยันถึงสิ่งนี้ ทุกย่างก้าวของเราล้วนถูกจำลองโดยการคำนวณของ Nous ราวกับว่าเขาเป็นผู้สร้างของ Simulate Universe ส่วนเราต่างหากที่เป็นข้อมูลของ Mythos และฉันเริ่มเข้าใจถึงความขัดแย้งที่แสนยุ่งเหยิงระหว่างศีรษะจักรกลแล้ว หากสิ่งที่ไม่รู้ทั้งหมดถูกเปิดเผย แล้วความลึกลับจะเป็นยังไงต่อไป ตอนนี้พอมาคิดดูแล้ว สตีเฟน ลอยนั้นคิดเสมอว่า ไม่อยากให้ Nous เลือกเขาให้เข้าร่วมสมาคมอัจฉริยะ บางทีเรื่องนี้อาจอยู่ในการคำนวณของเขาตั้งแต่แรกก็เป็นได้ สตีเฟน คุณไม่มีทางเลือกหรอก